สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องยางตายนะครับผมยางพารานะครับที่ตายนะครับในหน้าแล้งนะครับหรือว่าโตช้าในหน้าแล้งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้ค้นพบสาเหตุนะครับ สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ยางพาราของเราตายนะครับแล้วก็โตช้ากว่าเพื่อนนะครับผมก็สาเหตุหลักๆนะครับของยางตายก็จะมีอยู่ด้วยกัน สามสี่ สาเหตุนะครับผมก็จะมีหนึ่งนะครับเชื้อรานะครับในดินน้ำขังนะครับเกิดจากน้ำขังแล้วก็เป็นเชื้อราในดินนะครับผม เชื้อโรคเชื้อรานะครับทำให้ระบบรากนะครับ เกิดการกินสารอาหารดึงสารอาหารได้ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ยางพาราตายครับสาเหตุที่สองก็มดกัดกินน้ำเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ขาดน้ำนะครับสาเหตุที่สามส่วนสาเหตุที่สี่นะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่ผมค้นพบขึ้นมานะครับสำหรับปีนี้นะครับ เราก็ศึกษาอยู่นะครับว่าเอ๊ะทำไมยางเราไม่โตทำไมยางเราโตช้านะครับแล้วก็ทำไมยางเราตายนะครับพอถึงหน้าฝน งอกใหม่สวยนะครับแล้วพอถึงหน้าแล้งกับเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายลงในที่สุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไมนะครับยางพาราถึงตายหน้าแล้งแล้วก็โตช้าในหน้าแล้งแล้วก็ เหมือนเหมือนเขา จะสวยนะครับในหน้าฝนแต่มาเหี่ยวเฉาในหน้าแล้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็วิธีแก้ไขเบื้องต้น ทำยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมไป นี่ครับผมอันนี้เป็น ต้นแรกฮะมาดูฮะนี่ครับ เขาตายไปแล้วนะครับเนี่ยผมกำลังจะเอามาซ่อมใหม่นะครับผมนี่เราก็ได้ทำการขุดหลุมลงไปแล้วนะครับเป็น บางจุดบางจุดไว้นะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าสาเหตุที่ยางตายเกิดจากอะไรครับผมนี่จากการที่เรานะครับขุดหลุมลงไปนะครับในลักษณะแบบนี้นะฮะ เนี่ยกว้างสามสิบนะครับ ลึกสามสิบนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือจะเป็นวงกลมก็ได้นะครับผมนี่ฮะ เนี่ยจากการสังเกตนะครับผม ก็พบว่านะครับบริเวณนะครับเนี่ยจากหน้าดินตรงผิวดินนะครับลงไปประมาณหนึ่งคืบนะครับผมนี่นะครับ หน้าดินบริเวณนี้นะครับมีความแข็งมากนะครับผมนี่ครับ แข็งจนแบบว่าเราใช้จอบนะครับ ขุดนะครับแทบจะไม่เข้าเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ยางพาราตายนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่ารากของยางพารานะครับผม ไม่สามารถชอนชัยไปได้นะครับในบริเวณที่ดินแข็งนะครับแล้วถัดลงไปนะครับจากหน้าดิน คืบหนึ่งนะครับผมถัดลงไปนะครับผม เราจะสัมผัสดินที่มีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับกว่าดินที่อยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็เราจะมองลงไปเห็น รากต้นยางพารานะครับของต้นที่ตายนะครับ อยู่เฉพาะ กลุ่มดินข้างล่างนะครับผม บริเวณนะครับ หน้าดินนะครับที่อยู่ผิวดินคืบหนึ่งนะครับเรามองไม่เห็น แม้แต่รากของยางพาราเลยนะครับผมอันนี้แสดงให้เห็นได้ชัดว่านะครับผม รากของยางพารานะครับผม ไม่สามารถชอนชัยนะครับ ไปตามบริเวณหน้าดินได้นะครับผม อันนี้ ตายแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ เพราะว่าแข็งนะครับ เนื่องจากนะครับผม ดินบริเวณนี้นะครับผม หน้าดินนะฮะ ไหลนะครับผม ไหลลงไปด้านล่างหมดนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นเนินนะครับนี่นี่ครับ บริเวณนี้เป็นเนินนะครับ แล้วหน้าดินเขาก็จะไหลลงไปด้านบนหมดนะครับ เหลือแต่ ดินที่มีลักษณะแข็งแบบนี้นะครับ ยังคงเหลือไว้นะครับ ให้เรานะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าฝนเขาจะพัดพาดินหนีหมดไปเลยนะครับผม น้ำนะฮะนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมทำให้ยางพาราของเราตายในหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าเรา ลดน้ำเท่าไหร่นะครับ น้ำก็ซึมลงไปได้แค่นิดเดียวนะครับ ไม่ถึงคืบนะครับผม ลดน้ำหน้าแล้งนะครับ ไม่สามารถลงไปได้ถึงคืบเลยนะครับผม อันนี้เป็นอีก หนึ่งปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ยางพาราตายนะครับผม หาอาหารไม่ได้นะครับ กินน้ำไม่ได้นะครับผม แล้วก็อากาศออกซิเจนนะครับ ในดินนะครับ มีไม่เพียงพอสำหรับต้นยางพารานะครับ ก็เรียบร้อยครับผมทำให้ต้นยางพาราของเรา เหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งหลุมครับครับผม อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะนะครับ อีกหลุมหนึ่งครับผม ผมขุดไว้ประมาณเจ็ดหลุมนะครับเจ็ดต้นนะครับ ก็ค้นพบว่าทั้งหมดเจ็ดหลุมนะครับ มีลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเนี่ยลักษณะแบบว่านะครับเนี่ย จากผิวดินนะฮะลงไปประมาณคืบหนึ่งนะ ดินแข็งมากครับผม แข็งจนขุดไม่เข้านะครับ แล้วก็เรามองไม่เห็นรากของยางพารานะครับ เนี่ย บริเวณนี้ครับแล้วก็บริเวณที่เราขุดออกนะครับ เราไม่เห็นรากของยางพาราเลยนะครับ แต่เราจะไปเห็นอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยดูว่านะครับ เป็นรากยางพาราอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย ลงไป แต่บริเวณ หน้าดินนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ผมปกตินะครับ ต้นไม้นะครับ เขาจะหากินตามบริเวณหน้าดินนี่นะครับ ประมาณหนึ่งคืบนะครับผมเนี่ยครับแต่ ยางพารากลุ่มที่เรา ขุดหลุมนะครับ ในวันนี้นะครับ ไม่มีรากเลยนะครับ สำหรับการหากินบริเวณหน้าดินของเขานะครับ อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่า ยังไงเขาก็ตายนะ เพราะว่า บริเวณรากหน้าดินนะครับ หากินไม่ได้นะครับผม แล้วก็เราลดน้ำนะครับ น้ำก็ซึมลงไม่ได้ครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะเนี่ย เราดูนะครับ เวลาเราลดน้ำนะครับนี่ครับ นี่อันนี้เป็นร่องน้ำเล็กๆนะครับเนี่ย เวลาเราลดน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลลงไปมุ่นโน่นหมดเลยนะครับ แล้วก็กว่าเขาจะซึมลงได้นะครับผมแน่นอนนะเขาซึมลงไม่ถึงคืบแน่นอนนะ นี่ครับ เพราะว่าที่ของเราไม่ใช่ที่ราบนะครับผมก็เป็นที่เนินนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผม ก่อนที่เขาจะตายนะเขาจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกอยู่นะครับผมคือเขาจะเหลืองแล้วครับ แล้วก็เหี่ยวเฉานะครับ แล้วก็ตายในที่สุดนะครับเดี๋ยวมาดูอีกอีกหลุมหนึ่งครับหลุมนี้นะครับผมเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ารากของยางพารานะครับ ขึ้นมาหากินนะครับ บริเวณ หน้าดินไม่ได้ครับนี่ดู มีเฉพาะอยู่ด้านล่างนู่นเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นต่อขึ้นมาเลยเนี่ย เนี่ยบริเวณด้านข้างแบบนี้นะ หากินไม่ได้ครับผมเพราะว่า หน้าดินแข็งมากครับผม เนี่ย หน้าดินที่เป็น ดินร่วนนะครับก็โน่นนะครับไหลลงไปด้านล่างหมดนะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นเนินนะครับผมนี่ นี่ก็เป็น สาเหตุ หลักเลยนะครับผม ที่ทำให้ยางพารานะครับตายนะครับในหน้าแล้งนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ให้ไปสังเกตนะครับผม ยางพารานะครับที่สวนของเรานะครับว่า มีลักษณะที่ เหี่ยวเฉาเหลืองนะครับ ใกล้จะตายหรือไม่นะครับผมถ้า เขามีลักษณะเหลืองครับเหี่ยวเฉาก็ให้เพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะครับ ใช้จอบหรือเสียมนะครับ ทำการขุดบริเวณรอบโคนต้นดูนะครับ ว่าหน้าดินแข็งแบบนี้หรือเปล่านะ ถ้าหน้าดิน บริเวณรอบโคนต้นนะครับ แข็งแบบนี้ก็แสดง ให้เห็นได้ว่านะครับ เขา อาจจะไม่รอดนะครับผมก็ให้รีบทำการหาวิธีแก้ไขครับผม แต่ต่อไปครับผมจะพาไปดูต้นที่เขาแสดงอาการนะครับ ว่าเขากำลังจะ ลาเราไปแล้วนะครับ คือ เขากำลังจะตายนะครับผมไปครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชมอ่ะ อันนี้เป็นต้นที่เขาแสดงอาการนะครับผมแสดงอาการที่ จะตายนะครับผมเนี่ยเขาจะมีลักษณะ ใบสีเหลืองแบบนี้นะครับผมเนี่ย แล้วเขาจะ ค่อยๆนะครับผมเหี่ยวเฉาลงเหี่ยวเฉาลงแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับผมทีนี้นะครับผมวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะฮะ สำหรับ ต้นที่เป็นลักษณะใบเหลืองแบบนี้นะครับ ต้นที่ยังไม่ตายนะฮะก่อนที่เขาจะตายนะฮะอันนี้ก่อนที่เขาจะตาย อันนี้ยังไม่ตายนะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์รอดนะนี่ต้นนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขเบื้องต้นสำหรับต้นที่ยังไม่ตายนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม แบบนี้นะ นี่ครับผม เราจะหา เศษวัสดุนะครับผม จะเป็นฟางนะครับ เศษใบไม้เป็นฟางเป็นหญ้าหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับผมที่ เราสามารถหาได้นะครับผมในบริเวณพื้นที่ของเรานะครับผม ให้มาปกคลุมบริเวณนี้นะครับ เนี่ยเรียกว่านำมาห่มดินนะฮะห่มดินให้กับต้นยางพาราของเรานะครับผม ที่สวนนะครับผมมี ใบอ้อยนะครับเหลือจากที่เราตัดนะครับ เราก็ นำมาห่มดินนะครับผมนี่ครับผมเราก็จะมาห่มดินในลักษณะแบบนี้นะเนี่ย บริเวณนี้นะครับผมเป็น เหมือนกันหมดนะเนี่ยสามสี่ต้นลงไปนี้นะเป็น ดินหน้าดินแข็งนะแล้วก็จะทำการห่มดิน ให้ทุกต้นนะดูต้น ที่อยู่ด้านหลังนี้นะ นี่ครับผม นี่ครับ เราจะหาเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ มาปกคลุมหน้าดินไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความชื้นนะครับในหน้าดินนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ดินนะครับ มีความชื้นมากที่สุดนะครับ เพราะว่าหน้าดินเราแข็งนะครับ หน้าดินเราจะได้มีความชื้นแล้วก็ ดินนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ รากของยางพารานะครับเดินได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูสองต้นที่เขาฟื้นแล้วนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขด้วยวิธีนี้นะครับผมอันนี้เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นสำหรับต้นที่ยังไม่ตายนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสองต้นที่แก้ไขในลักษณะ ที่ทำการห่มดินนะฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาฟื้นแล้วครับผมนี่ บริเวณนี้นะครับเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ย สามสี่ต้นเรียงไปเนี่ยครับสองต้นนี้นะครับนี่เขาฟื้นแล้วนะครับแต่ที่เหลือครับก็เขาจะเขาก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้สองต้นนี้ตอนแรกก็เป็นเหมือนต้นใบเหลืองๆนะครับ เขาแสดงอาการที่จะตายนะครับสองต้นนี้ ในปีแรกนะครับเราก็ทำการห่มดินนะครับแล้วก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์นะครับที่เรามีนะครับผม ก็ทำให้สองต้นนี้ฟื้นขึ้นมาได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการดูแลรักษานะครับแก้ไขในเบื้องต้นนะครับสำหรับพื้นที่ที่มีหน้าดินแข็งนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าการห่มดินนะครับมันใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูครับผม เนี่ย อันนี้เราปกคลุม หน้าดินไว้นะครับ แล้วก็เราก็รดน้ำวันเว้นวันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูดินข้างๆครับอันนี้เรารดน้ำ ให้ดูน้ำพร้อมกันเลยนะครับ กับ บริเวณที่เราห่มดินไว้นะครับวันเว้นวันนะครับ มาดูครับบริเวณที่ไม่ได้ห่มนะครับเนี่ยเขาก็จะแห้งมีลักษณะแห้งแล้วก็แข็งนะครับเราขุดลงไปนี่จะแข็งนะครับผมเนี่ย ส่วนดินบริเวณนะครับที่เรา ห่มดินไว้นะครับเดี๋ยวมาเปิดดู เปิดดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เราจับดู เนี่ย ดินในบริเวณที่เราห่มดินไว้นะจะมีความชื้นแบบนี้นะทั้งวันนะครับผมเนี่ย นี่ก็จะเป็นประโยชน์ให้ รากพืชนะครับ เดินได้สะดวกนะครับหากินได้สะดวกนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นการแก้ไขในเบื้องต้นนะครับสำหรับต้นยางพาราที่ยังไม่ตายนะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ไม่ได้ห่มดินนะอันนี้ห่มดินนะครับผมอันนี้ นี่ครับนี่คือประโยชน์ของการห่มดินนะครับผมเนี่ย ก็เป็นวิธีแก้ไขนะครับสำหรับ พื้นที่ที่มีหน้าดินแข็งนะครับถ้าเราห่มดินไว้แบบนี้นะครับดินเขาก็จะชื้นแบบนี้ทั้งวันนะครับผมแล้วก็จะทำให้รากของยางพารานะครับสามารถ เดินหาอาหารได้ตามปกตินะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมมา เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับที่เขากำลังฟื้นครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมฮะที่เขากำลังฟื้นนะครับฟื้นจากอาการเหลืองเหี่ยวเฉานะฟื้นแบบเห็นได้ชัดนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาดูฮะเนี่ย นี่ครับเขากำลังเดินยอดใหม่ครับผมแล้วก็ใบเขาเขียวนะครับ ก่อนหน้านี้ใบเขาเป็นสีเหลืองนะครับต้นนี้นะครับเนี่ย เนี่ย นี้เป็นต้นที่ฟื้นแล้วนะครับจากการแก้ไขนะครับเดี๋ยวมาดูฮะเนี่ย แล้วก็จะห่มดินแบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้จุลินทรีย์ราดรดนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูครับว่า เขาจะชื้นหรือเปล่านะครับบริเวณนี้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าเราห่มดินไว้นะครับ ดินก็จะมีความชื้นนะครับ เนี่ย ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะครับ ฟื้นคืนชีพได้นะครับผมจากหน้าดินของเราแข็งๆนะฮะ ก็จะกลายเป็นหน้าดินที่อ่อนนุ่มนะครับผมแล้วก็ สามารถให้พืชของเราฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับผมนี่ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ สาเหตุของยางตายนะครับ แล้วก็ยางไม่โตในหน้าแล้งนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขในเบื้องต้นนะครับสำหรับต้นยางที่ยังไม่ตายนะครับส่วนสำหรับต้นที่ตายแล้วนะครับ ผมอย่างที่ผมได้ทำการขุดหลุมไว้นะครับ เดี๋ยววิธีการปลูกใหม่หรือว่าวิธีการซ่อมยางพารานะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวถ้าเอามาลงในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับคลิปจะยาวเกินไปนะครับผมก็โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับ ที่สวนของผมอยู่ก็สามารถนำวิธีของผมนะครับ ไปทดลองใช้ดูนะครับว่า สามารถปรับเปลี่ยนนะครับหน้าดินที่แข็งกระด้างนะครับ ให้กลับมาเป็น ดินที่ดีได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำให้ยางพารานะครับ ที่แสดงอาการเหลืองเหี่ยวเฉากำลังจะตายนะครับ สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เหมือนที่ผมได้ทดลองทำไปหรือเปล่านะครับผมก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ สามารถนำวิธีของผมไปปรับใช้ได้นะครับผมก็ทดลองดูครับผมก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะมาแนะนำวิธีอะไรดีๆอีก หรือว่ามีข้อมูลอะไรดีๆมาแนะนำให้ผู้ชมทุกท่านอีกนะครับ ก็ฝากรับชมในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ